เฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ สวัสดีพี่ๆกันยามเช้านะครับผมครับ ตอนนี้นะผมอยู่ที่บริเวณ ริมคลองนะครับผม คลองที่ผมมาหาตอไม้แล้วก็รากไม้อยู่เป็นประจำนะครับ ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมครับ ครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานผมก็ได้ ขุด ต้นไม้นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนของไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ แล้วก็ถูกทิ้งลงในคลอง มานานหลายปีนะครับ ขึ้นมาบน บนบกนะครับผมครับ หลังจากที่ ตอไม้ต้นไม้นะครับ ถูกทิ้งอยู่ในคลองนานมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า กี่ปีนะครับ อาจจะล้มลงตรงนี้หรือว่า อ่า ลอยน้ำมาหรือยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับผม แต่ว่าพอหลังจากที่น้ำลดนะครับผม ตอพวกนี้ต้นไม้พวกนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ หลังจากที่เรามองเห็นว่าเป็นตอไม้ต้นไม้ที่ใช้งานประโยชน์ได้ ผมก็เอาขึ้นมาจากน้ำนะครับผมครับ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับผมครับ ก็พามาดูกันนะครับ ครับ ทางเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากครับผมเป็นคนที่ชอบตื่นเช้าครับ เพราะผมคิดว่าเป็นกำไรของชีวิตนะครับผมวันหนึ่งเราก็ มี อ่าเวลา มีเวลาแล้วก็มี โอกาสที่จะอยู่ ชมความสวยงามความงดงามของโลกใบนี้นะครับของพื้นที่ที่นี้ ที่เราอาศัยอยู่ครับเป็นเวลานานนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราเสร็จภารกิจแล้วเราก็ต้องพักผ่อนนะครับร่างกายมีเวลาพักผ่อนของเขานะครับผมครับ บรรยากาศนะครับผม ของนู้นเป็นคลองนะครับดูครับ มีน้ำข้นๆ ซึ่ง ฟ้าหลังฝนนะครับผม ช่วงนี้ภาคใต้นะครับฝนตกชุกไปหน่อยนะครับผม นี่นะครับตอไม้ที่เอาขึ้นมาครับ นี่ครับ ต้นไม้ที่เอาขึ้นมาจากน้ำนะครับผม ต้นนี้น่าจะเป็นต้นกุลนะครับผมเท่าที่ผม ดูจากเนื้อไม้นะครับ ต้นนี้นะครับผมอ่า น่าจะยาวประมาณ สิบกว่าเมตรได้นะครับผม ครับ อันนี้ก็คือ ต้นปลายนะครับผมซึ่งต้นโคนเนี่ยผมเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ นำกลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณว่าหนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตร นี่ครับ นู่นยาวไปถึงนู่นครับผม ครับยาวมากครับ แล้วก็มีกิ่งตรงตรงตรงปางนะครับผมครับ ต้นนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้ขุดเจอแล้วก็ได้เอาขึ้นไปจากน้ำแล้วนะครับ ยาวประมาณ ห้าเมตรนะครับห้าเมตรถึงหกเมตรครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณอีก หนึ่งสอง นี่ก็ประมาณอีกห้าเมตรนะครับผมครับ น่าจะสิบกว่าเมตรนะครับผม ขนาดลำต้นก็ ผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้เป็นแก่นของไม้แล้วก็ ความกว้างก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนะครับผมขนาดความกว้างของลำต้นนะครับ สามสิบถึงสี่สิบนิ้วนะครับประมาณ ยาวกว่าไม้บรรทัดหน่อยนึงนะครับผมครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจมน้ำมากี่ปีครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มากี่ปีนะครับผม แต่ว่าดูจากสภาพเนื้อไม้ครับทนแกร่งมากนะครับผมมาดูส่วนที่ผมเลื่อยนะครับ ส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เยอะมากครับผม อืม นี่นะครับเนื้อไม้ที่ผมเลื่อย พาไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับผม เหนียวแน่นนะครับผมไม่มีแตกไม่มี อ่าผุนะครับผม นี่ครับ ดูจากวงไม้แล้วครับอายุเยอะมากครับผมน่าจะอย่างน้อยๆก็ เป็นร้อยปีนะครับผม ครับ แต่เขาถูกฝังอยู่ในดินในทรายครับ เขาถูกฝังอยู่ในดินในทรายเป็นเวลานานนะครับผม นานมากครับผมไม่รู้ว่ากี่ปีน่าจะเป็นร้อยปีนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็ได้ขุดขึ้นมาจาก ในคลองครับแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ครับผม นี่ครับคลองที่ผมไปขุด นี่คือเส้นทางที่ ลำเลียงไม้ขึ้นมานะครับผมครับ นี่ครับ พื้นที่ที่ไม้อยู่เนี่ยผมพาเดินลงไปนะครับ ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าลื่นนะครับผม ครับจากช่องนี้นะครับผมเอาไม้ขึ้นนะครับก็ขึ้นมาหลายชิ้นแล้วครับเกิดว่าพี่ๆติดตามหลายๆคลิปนะครับผม นี่ครับในคลองครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นหัวโค้งมันเป็นโค้งแล้วก็มันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง คลองอีกเส้นหนึ่งนะครับผมทำให้ไม้นะครับ ที่อยู่บริเวณหัวโค้งนี่ครับผุดขึ้นมานี่ครับผม พื้นที่ที่ผมเอาไม้ขึ้นมาเอาไม้ขึ้นออกมาจากในคลอง ครับ นี่ก็ ขุดออกมาจากทรายนะครับ <laughs> นี่ครับ จากตรงนี้นะครับผม ครับนี่ครับ กว่าจะขุดได้นะครับค่อนข้างยากมากครับ เพราะว่า ขุดออกมาทีไรนะครับทรายมันก็ไหลลงมากลบครับผม พอขุดทำท่าจะได้เรื่อยนะครับทรายมันก็ไหลลงมากลบครับ นู่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ที่ต้นกุลเขาอยู่นะครับ อยู่มุมนู้นนะครับผม นู่นผมได้ตัดท่อนแล้วก็ เหลือส่วนที่ใช้ไม่ได้นะครับก็ทิ้งครับ เนื่องจากว่ามันแตกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตอนนึงนะครับ แต่ว่าผมเอากลับไปแล้วนะครับผม ถ้าดูจากชั้นทรายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีเพราะกันดูยังไงผมไม่ทราบได้นะครับ ชั้นทรายนะครับดูนะครับทรายมันเป็นชั้นๆนะครับ ปีหนึ่งก็น่าจะชั้นหนึ่งปีหนึ่งก็น่าจะชั้นหนึ่งนะครับ ที่มันทับถมลงมานะครับ กว่าจะขุดไปถึงตรงนู้นได้นะครับผม ที่สีดำๆอยู่ที่ตอไม้อยู่นะครับ ใช้เวลานานมากครับ เพราะว่าขุดแล้วนะครับ ทรายมันร่วงลงมาทับ ขุดแล้วทรายมันร่วงลงมาทับนะครับ กว่าจะเลื่อยได้ใช้เวลานานครับผม นี่บรรยากาศในคลองนะครับผม ก็ผมอยู่ในคลองเกือบทั้งวันนะครับผมก็ขุดตอไม้แล้วก็ เอาขึ้นไปบนบกนะครับสูงประมาณนี้นะครับผม นี่น่าจะสูงประมาณ ห้าถึงหก เมตรได้นะครับผม จากพื้นน้ำนะครับ ขึ้นไปบนบกตรงนู้นนะครับผมครับข้างบน ครับก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับผม การที่จะเอาไม้ขึ้นไป ข้างบนไม่ใช่ง่ายเลยครับผมครับ แล้วก็ การที่จะขุดออกมาแล้วก็เลื่อยเท่าที่เราใช้ประโยชน์ได้ก็ยากเหมือนกันครับผมครับ ผมทำกับแรงคนล้วนๆนะครับผมไม่มีเครื่องจักรช่วยเหลือครับ ครับบรรยากาศนะครับผมครับ ก็จะพามาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมมีอีกชิ้นหนึ่งครับ อ่าชิ้นหนึ่งก็เป็นไม้ที่เขาเลื่อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ทิ้งประโยชน์นะครับ เนื่องจากว่าใช้การไม่ได้นะครับ แต่ว่า ผมดูแล้วนะครับ น่าจะใช้การได้นะครับสำหรับผมครับ ก็เสียดายนะครับ ที่ทิ้งประโยชน์ไปซะเปล่าๆ <coughs> สำหรับผมก็ผมพยายามที่จะ ใช้ไม้นะครับ ทุกชิ้นทุกอันนะครับ ให้มีคุณค่านะครับ ให้มีราคา ดัดแปลงให้เป็นสินค้าที่เรานำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม ให้ขายได้นะครับ ให้ลูกค้าพอใจ ครับ เพราะว่าไม้เก่าไม้อายุมากๆครับ มันมีเสน่ห์ของเขานะครับผม เป็นเสน่ห์ที่มีคุณค่านะครับผม แล้วก็ มองยังไงก็ไม่เบื่อนะครับผม ก็ มันจะมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขานะครับ นี่ครับ นี่เป็นอีกชิ้นนึงนะครับผมที่ผมเอาขึ้นมาครับผมไม่แน่ใจว่า ลำต้นขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างๆกัน ครับผม ผมไม่แน่ใจว่าลำต้นที่เขาเลื่อยออกไปใช้นะครับขนาดไหนนะครับ แต่นี่นะครับ จาก ตรงนี้นะครับดูนะครับ นี่ที่ถูกเลื่อยออกไปใช้ประโยชน์นะครับผม ครับฝั่งนี้แล้วก็ นี่นะครับฝั่งด้านในนะครับ ถ้าดูจาก ประมาณลำต้นนะครับผมว่า น่าจะประมาณ นี่มันกว้างมากนะครับผม ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเซนได้นะครับผม ครับน่าจะครึ่งเมตรได้ครับลำต้นครับ แต่ถูกผ่าออกไปใช้แล้วนะครับเหลือส่วนที่เป็นปลายแล้วก็ มีร่องรอยการผ่านะครับ แต่ว่ารอยผ่านี้นานมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ครับผม ดูจากสภาพการผ่าน่าจะเป็นผ่าเป็นแผ่นนะครับแต่ว่า ผ่าแล้วไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ไปเจอไม้ที่มันกลวงครับได้พื้นที่น้อยนะครับผม ครับสำหรับผมแล้วนะครับตัวนี้น่าจะออกแบบไปเป็นเก้าอี้ได้นะครับผม เก้าอี้จาก โคนไม้ที่เป็นชิ้นเดียวอันเดียวนะครับผม ครับสำหรับโคนนี้ก็เป็นโคนไม้หลุมพอนะครับผมครับซึ่งมีอายุมากนะครับผม น่าจะเกินร้อยเหมือนกันครับผมนี่นะครับ ผมลากขึ้นมาแล้วก็มาวางไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมองให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าหลังจากที่เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็พลิกกลับด้านหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับว่า เราจะทำแบบไหนนะครับเพราะว่าไม้พวกนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อยแล้วขาดแล้วนะครับต่อไม่ได้แล้วนะครับผม ถ้าเสียก็คือเสียเลยครับถ้าใช้ได้ก็คือเป็นชิ้นงานไปเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเราต้องดูพิจารณาให้ดีนะครับผมครับว่า จะต้องเลื่อยแบบไหนมุมไหนนะครับถึงจะได้ไม้ที่ เป็นทั้งชิ้นงานเป็นเป็นชิ้นงานไม่ไม่หักไม่แตกไม่พังนะครับผมครับแล้วก็ได้ออกมาสวยงามคุ้มค่านะครับ ที่เราตัดเนื้อไม้ออกไปนะครับผม ครับส่วนนี้เป็นผุนะครับผม ครับ นี่ผุเราต้องเอาออกนะครับแล้วก็ จะวางด้านไหนมุมไหนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูนะครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาหลายท่านก็ปรึกษากันเข้ามานะครับผม ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมมีอันไหนที่ผมทราบบ้างไม่ทราบบ้างก็แนะนำกันไปนะครับ ถ้าส่วนไหนไม่ทราบก็ขออภัยนะครับผมส่วนไหนที่แนะนำท่านพี่ได้น้องๆได้ก็ยินดีนะครับผม เพื่อที่จะเป็นอาชีพบ้างเป็นงานเสริมบ้างหรือว่าเป็นทำในสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับผมมีความสุขครับ ได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ได้หาสินค้าจากธรรมชาตินะครับผมไม่มีทุนนะครับ แต่ว่าต้องใช้แรงครับผม ครับผมก็ไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ แล้วก็เหลือก็ไว้ใช้นะครับ อันไหนที่ขายได้ก็ขายออกนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ